สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนที่สองกันนะคะ เรื่องการขอความช่วยเหลือค่ะ มาดูคำกริยาที่เกี่ยวกับความช่วยเหลือนะคะคำแรกนะคะคำว่าเปิด นักเรียนพูดตามครูค่ะ เปิด คำต่อไปค่ะคำว่าขยับ อีกครั้งนะคะ ขยับ คำต่อไปค่ะคำว่าเอา เอา คำต่อไปนะคะคำว่ารักษา รักษา คำต่อไปค่ะคำว่าล้างจาน ล้างจานเก่งมากค่ะ คำต่อไปเลยค่ะคำว่าส่ง อีกครั้งค่ะส่ง คำต่อไปค่ะคำว่ายืม อีกรอบค่ะยืม คำต่อไปค่ะคำว่าไปส่ง ไปส่ง ต่อไปค่ะคำว่าไปรับ ไปรับ คำต่อไปคำว่าทิ้ง อีกครั้งนะคะ ทิ้ง คำต่อไปคำว่าปิด อีกครั้งนะคะ ปิด คำต่อไปคำว่าถือ ถือ คำสุดท้ายค่ะ หาเก่งมากค่ะ ต่อไปมาดูโครงสร้างของการขอความช่วยเหลือนะคะนักเรียนโครงสร้างของการขอความช่วยเหลือมีดังต่อไปนี้ค่ะ อ่ามาดูประโยคของการขอความช่วยเหลือนะคะนักเรียนก็จะมีคำที่เกี่ยวข้องกับคำที่ขอความช่วยเหลือนะคะบวกกับคำกริยาแล้วก็บวกกับกรรมแล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่าหน่อยได้ไหมคะ อีกครั้งนะคะนักเรียนจะมีคำที่เกี่ยวข้องกับประโยคขอความช่วยเหลือแล้วก็บวกกริยาแล้วก็บวกกรรมต่อด้วยคำว่าหน่อยได้ไหมคะ มาดูตัวอย่างของ ประโยคของคำขอความช่วยเหลือนะคะนักเรียน คำแรกค่ะคำว่ารบกวนอีกครั้งนะคะรบกวนคำที่สองค่ะคำว่าโปรด โปรดคำต่อไปค่ะคำว่าช่วยอีกครั้งนะคะช่วยต่อไปค่ะ วาน วาน เก่งมากเลยค่ะนักเรียน มาดูหมายเหตุนะคะ การขอความช่วยเหลือนะคะนักเรียน เราควรจะใช้คำพูดที่สุภาพ หรืออาจจะกล่าวคำนำหน้าว่าขอโทษครับ และขอโทษค่ะนะคะ อ่ะมาดูประอย่างประโยคของคำว่ารบกวน นักเรียนดูนะคะ สมมุติว่าถ้าเผื่อเราจะใช้คำว่ารบกวนเราจะต้องใช้อย่างไรนะคะนักเรียน ประโยคแรกค่ะ สมมุติว่าคุณครูต้องการให้เพื่อนช่วยเปิดประตูให้นะคะ ครูก็จะพูดว่าเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ ถ้าแบบเป็นผู้ชายก็พูดว่าเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับ ต่อไปมาดูประโยคที่สองกันเลยค่ะ ประโยคที่สอง เช่น ขยับรถให้หน่อยได้ไหมคะ หรือขยับรถให้หน่อยได้ไหมครับนะคะ ต่อไป ประโยคที่สามนะคะ เอายางลบให้หน่อยได้ไหมคะ หรือเอายางลบให้หน่อยได้ไหมครับ ต่อไปคำว่ายืม ยืมปากกาหน่อยได้ไหมคะ หรือยืมปากกาหน่อยได้ไหมครับ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปมาดูคำว่าช่วยอีกครั้งนะคะ ช่วย มาดูประโยคตัวอย่างของคำว่าช่วยกันนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ ช่วยล้างจานหน่อยได้ไหมคะ หรือช่วยล้างจานหน่อยได้ไหมครับ ต่อไปประโยคที่สองค่ะ ช่วยเอาขนมให้หน่อยได้ไหมคะ หรือช่วยเอาขนมให้หน่อยได้ไหมครับ ต่อไปประโยคที่สามค่ะนักเรียน ช่วยส่งสมุดมาให้หน่อยได้ไหมคะ หรือช่วยส่งสมุดมาให้หน่อยได้ไหมครับ เก่งมากค่ะ ต่อไปประโยคสุดท้ายที่เกี่ยวกับคำว่าช่วยนะคะ ช่วยถือกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมคะ หรือช่วยถือกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมครับ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปมาดูคำต่อไปเลยแล้วกันนะคะ คำต่อไปก็คือคำว่า วาน พูดตามครูค่ะ วาน มาดูตัวอย่างของประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า วานกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ วานหาเสื้อให้หน่อยได้ไหมคะ อีกครั้งนะคะ วานหาเสื้อให้หน่อยได้ไหมครับ ต่อไปประโยคที่สองค่ะ วานปิดทีวีให้หน่อยได้ไหมคะ หรือวานปิดทีวีให้หน่อยได้ไหมครับ ต่อไปประโยคที่สามค่ะนักเรียน วานไปส่งฉันหน่อยได้ไหมคะ ต่อไปประโยคสุดท้ายค่ะ วานมารับฉันหน่อยได้ไหมคะ ต่อไปมาดูคำว่า โปรด พูดตามครูค่ะ โปรด อ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า โปรดกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ โปรดรอสักครู่ได้ไหมคะ โปรดรอสักครู่หน่อยได้ไหมครับ ต่อไปประโยคที่สองค่ะนักเรียน โปรดอธิบายใหม่อีกครั้งได้ไหมคะ หรือโปรดอธิบายใหม่อีกครั้งได้ไหมครับ ต่อไปประโยคที่สามค่ะ โปรดทิ้งขยะให้ถูกที่ อีกครั้งนะคะ โปรดทิ้งขยะให้ถูกที่ ต่อไปประโยคสุดท้ายค่ะ โปรดรักษาความสะอาดด้วยนะครับ หรือโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปมาดูการตอบกลับการขอความช่วยเหลือนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ในสองกรณีค่ะ ถ้ามีคนให้ความช่วยเหลือเรานะคะ เขาก็จะพูดว่าได้ค่ะ แต่ถ้าคนที่เราขอความช่วยเหลือแล้ว เขาไม่สะดวก เขาอาจจะตอบว่าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ครับ หรือไม่สะดวกค่ะ ไม่สะดวกครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ นักเรียน สมมติว่าถ้าครูบอกว่าเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ เราก็จะตอบว่ายังไงคะ ถ้าเผื่อเราสะดวกเราก็จะพูดว่าได้ค่ะ แล้วเราก็ต้องตอบไปว่าขอบคุณค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปมาดูเบอร์ขอความช่วยเหลือนะคะ เบอร์แรกค่ะ เบอร์หนึ่งหกหกเก้า อันนี้จะเป็นเบอร์ของรถพยาบาล หากเราเกิดอุบัติเหตุนะคะ เราก็สามารถโทรไปเบอร์นี้ได้นะคะ ในกรณีที่ด่วนแล้วก็ฉุกเฉินนะคะ อีกเบอร์หนึ่งค่ะ เป็นเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งจะเป็นเบอร์ของสถานีตำรวจนะคะ นักเรียน หากเราเกิดเหตุฉุกเฉินอะไร เราสามารถโทรไปที่เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งได้นะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนสังเกตประโยคที่หนึ่งแล้วก็ประโยคที่สองนะคะ ประโยคที่หนึ่งแม่จะไปตลาด อีกครั้งนะคะ แม่จะไปตลาด ประโยคที่สองกรุณาปิดน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ กรุณาปิดน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ ประโยคที่เป็นประโยคขอความช่วยเหลือ คือประโยคที่หนึ่งหรือประโยคที่สองคะนักเรียน ตอบได้ไหมคะ ประโยคที่ถูกต้องก็คือประโยคที่สองกรุณาปิดน้ำให้หน่อยได้ไหมคะนะคะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ รบกวนอย่าส่งเสียงดังได้ไหม อีกครั้งนะคะ รบกวนอย่าส่งเสียงดังได้ไหม ประโยคที่สองคุณจะไปทำงานไหม คุณจะไปทำงานไหม ระหว่างประโยคที่หนึ่งแล้วก็ประโยคที่สองนักเรียนคิดว่าประโยคไหนเป็นประโยคขอความช่วยเหลือคะ ระหว่างประโยคที่หนึ่งแล้วก็ประโยคที่สองนักเรียนคิดว่าประโยคไหนเป็นประโยคที่ขอความช่วยเหลือคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือประโยคที่หนึ่งนั่นเองค่ะก็คือรบกวนอย่าส่งเสียงดังได้ไหมเก่งมากค่ะมาดูข้อต่อไปเลยแล้วกันนะคะข้อต่อไปค่ะข้อที่หนึ่งประโยคที่หนึ่งนะคะฉันไม่ชอบกินผลไม้ฉันไม่ชอบกินผลไม้ประโยคที่สองค่ะช่วยหยิบแก้วน้ำให้หน่อยได้ไหมระหว่างประโยคที่หนึ่งและประโยคที่สองนักเรียนคิดว่าประโยคไหนเป็นประโยคขอความช่วยเหลือคะที่ถูกต้องก็คือประโยคที่สองเก่งมากค่ะข้อต่อไปเลยค่ะประโยคที่หนึ่งวานหยิบผ้าเช็ดหน้าให้หน่อยได้ไหมวานหยิบผ้าเช็ดหน้าให้หน่อยได้ไหมประโยคที่สองค่ะห้ามทำน้ำหกเลอะเทอะห้ามทำน้ำหกเลอะเทอะนักเรียนคิดว่าประโยคไหนเป็นประโยคขอความช่วยเหลือคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือประโยคที่หนึ่งวานหยิบผ้าเช็ดหน้าให้หน่อยได้ไหมเก่งมากค่ะข้อต่อไปค่ะนักเรียนประโยคที่หนึ่งนะคะพี่อยากไปเที่ยวทะเลพี่อยากไปเที่ยวทะเลประโยคที่สองค่ะโปรดขยับรถให้หน่อยได้ไหมคะโปรดขยับรถให้หน่อยได้ไหมคะนักเรียนสังเกตดีๆนะคะว่าประโยคที่หนึ่งหรือประโยคที่สองที่เป็นประโยคขอความช่วยเหลือคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือประโยคที่สองใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยค่ะข้อต่อไปค่ะประโยคที่หนึ่งมะม่วงเป็นผลไม้มะม่วงเป็นผลไม้ประโยคที่สองขอโทษนะคะช่วยเปิดประตูให้หน่อยค่ะขอโทษนะคะช่วยเปิดประตูให้หน่อยค่ะนักเรียนคิดว่าประโยคไหนที่เป็นประโยคขอความช่วยเหลือคะเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนคนไหนที่ตอบถูกนะคะคำตอบที่ถูกก็คือประโยคที่สองนั่นเองค่ะข้อต่อไปค่ะอ่ะ นักเรียนสังเกตคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะมีทั้งหมดสามคำด้วยกันค่ะให้นักเรียนดูว่าคำไหนที่เป็นคำที่มักใช้ในประโยคขอความช่วยเหลือนะคะคำแรกค่ะคำว่าห้ามอีกครั้งนะคะห้ามคำที่สองกรุณา กรุณาคำที่สามค่ะคำว่าที่ไหนที่ไหนนักเรียนดูนะคะสามคำนี้นักเรียนคิดว่าคำไหนที่เราจะนำไปใช้ในประโยคขอความช่วยเหลือคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า พูดดังๆพร้อมกันค่ะ กรุณา เก่งมากๆค่ะ ข้อต่อไปค่ะ มีคำว่าทำไม ทำไม คำที่สองค่ะ เมื่อไร เมื่อไร คำที่สามคำว่า รบกวน รบกวน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสามคำนี้คำไหนคะที่เป็นประโยคที่เรามักจะใช้ในประโยคขอความช่วยเหลือ ที่ถูกต้องก็คือคำว่า รบกวนนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะนักเรียน คำว่า วาน นะคะคำแรกคำว่า วานคำที่สองคำว่า ไม่ชอบ ไม่ชอบคำที่สามค่ะคำว่า ชอบ ชอบสามคำนี้นักเรียนคิดว่าคำไหนที่เราจะนำไปใช้ในประโยคขอความช่วยเหลือคะ ที่ถูกต้องก็คือคำว่า วานนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ ต่อไป ดูดีๆนะคะคำแรกคำว่า อะไร อะไร คำที่สองค่ะคำว่า ช่วย ช่วยคำที่สามค่ะคำว่า ที่นี่ ที่นี่ ตอบได้ไหมคะ คำที่เราจะต้องนำไปใช้ก็คือคำว่า ช่วยนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน ข้อต่อไปค่ะคำแรกนะคะมาดูกันเลยคำว่า โปรด โปรด คำที่สองค่ะ อย่างไร อย่างไร คำที่สามค่ะคำว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ สามคำนี้คำว่าโปรดคำว่าอย่างไร และคำว่าไม่ใช่ นักเรียนคิดว่าคำตอบที่ถูกต้องคือคำไหนคะ ที่ถูกต้องก็คือคำว่า โปรดนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะนักเรียน วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจบ้างไหมคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเรื่องที่คุณครูสอนไปแล้วในวันนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจเช่นเดิมค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนที่บ้าน เปิดคลิปย้อนดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ
Learning at your home digital school.